กันเราว่า
พี่น้องเอ๋ยให้จะสุขีมันพันปีอย่าได้ลายว่าสะบังส่องผู้หายซ้ำพ่อผู้เปิ้นดีเอาสุขสบายมันเสมอมันเครื่องไม้พี่น้องความเจ็บใจใดความไข้อย่าได้มีกราบสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ท่านรับชมช่อง damrong Chanal เก้าแปดนะครับก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามมื้อนี้ผมพาพี่พี่น้องนะครับมาเลาะมาเที่ยวมาชมตลาดนัดนะครับทุกวันเสาร์ของอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีกับท่านผู้ชมครับ
ของเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ เป็นชุดบ่ ชุดหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นน้องปลาเผา โอ้ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับ ปลานิ่นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับตลาดนัดนะครับก็เป็นนะครับผู้ชมนะครับ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ อะไรล่ะคกใหญ่ๆนี่ คกใหญ่คกใหญ่ พี่น้องก็เห็นคกใหญ่บ่แม่ค้าโอ้ยคัก คน ส้มตำพี่น้องนะครับ ตลาดนัดอำเภอเพ็ญเด้อท่านผู้ชมนะครับ อ่าตำใหม่ๆนะครับ เจ้าขายครกเท่าไหร่
ก็สี่สิบค่ะ
ครกละสี่สิบบาทพี่น้อง แม่ค้าบ่เป็นตำมาขายส้มตำนะครับหน้าตาดีดี <laughs> อยู่บ้านไหนแม่ค้า
หนองคายค่ะ
หนองคายป้าโทษ เจ้าก็มาหากินไข่แท้ <laughs> เราอยู่หนองคายท่านผู้ชมนะครับมาขายตลาดน้ำอำเภอเพ็ญนะท่านผู้ชมครับอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมครับ ขายส้มตำแม่ค้าส้มตำเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ของหวานครับท่านผู้ชมนะครับ ประเภทของหวานนะครับ ถุงเท่าไรของหวาน ห้าบาท สิบบาท สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทพี่น้องนะครับ ของหวานสายหวานเด้อท่านผู้ชมนะครับ สายหวานสายหวานพี่น้องนะครับ ตลาดนัดอำเภอเพ็ญท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้ลงชแนลเก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับ มาเลาะตลาดนะครับ ตลาดนัดทุกวันเสาร์ของอำเภอเพ็ญนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาพี่น้องไปได้กินเท่านี้ ขายจังไรล่ะเนี่ย
ชิ้นละสามห้าสามชิ้นร้อยครับ
โอ้สามห้าสามชิ้นร้อยพี่น้อง ชิ้นละสามห้าบาทนะครับ ไปจะกินไปกินพี่น้องนะครับใหม่ๆนะครับร้อนๆนะครับฮ้อนทนายผมกินนี่ก็ฮ้อนครับฮ้อนเตา <laughs> หมกหน่อไม้ท่านผู้ชมนะครับ หมกใหญ่ใหญ่ แม่ค้าก็งามงามปิดหน้าไว้ <laughs> อยู่ใส่แม่ค้าอยู่ใส่ โพนพิสัย โอ้เจ้ามาหากินไก่เขียดคักแท้ <laughs> โอ้ยโพนพิสัยผมก็ไปอยู่ครับไปอยู่ไปเรื่อยอยู่นะครับ โอ้แม่ค้าผมมาจากโพนพิสัยและท่านผู้ชมนะครับมีน้ำลงชแนลเก้าแปดพาพี่พน้องนะครับ มารอตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะครับ นะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอามาทำมาเลาะตลาดน้ำกันนะพี่น้องนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับตลาดนัดตลาดนัดง่ายๆนะครับ นัดไงนัดไงนะครับตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับของเยอะของกินมากมายไก่กองเป็นอาหารสดอาหารแห้งพี่น้อง ไม่ต้องไปเขาคั่วปวดหัวร้อนแม่ค้าเฮ็ดให้เรียบร้อยไปหาบ้านกินเลยนะครับ สบายสบายพี่น้องทุกเมื่อนี่นะครับ อืมแม่ค้าประเดี๋ยวให้เรียบร้อย เดิมไข่ต้มน้ำปลาแซ่บแซ่บไก่เล่าพี่น้อง อ่าแซ่บแซ่บตลาดประเพี้ยนพี่น้องนะครับห้าสิบห้าบาท นะครับซื้อไก่แถมกอม ซื้อไก่แถมกองโฟมพี่น้อง แถมถุงหูหิวอีกต่างหาก <laughs> เป็นอะไรกินพี่น้องไก่เล่านะครับ อ่า ผมเคยซื้อไปกินอยู่นะครับ อ่าเจอเล่าดูอยู่ครับ เจ้านี่พี่น้องนะครับไก่เล่าไปกินนะครับนุ่มนะครับ ครับนุ่ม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 โอ้ยเปิดผลการเกษตรท่านผู้ชมว่ามันใส่สิบล้อมาโหลดบานนี่มันหลายคักหลายเนี่ยท่ะ ของจวนพวนอยู่ ปวดพวกขายยังไงถุงยังไงล่ะเนี่ย ถุงละเศร้าบาทพุ่นว่าครับปักหน้าไม่ตะลูกใหญ่ๆเลยครับผู้ชมนะครับ นี่ตะลูกใหญ่ๆพี่น้องไอ้ครับ สิบบาทเศร้าบาทเข้าตลาดได้พี่น้องทุกเมื่อเนี่ยครับตลาด นะครับ พืชผลทางการเกษตรเนี่ยถูกมากเลยครับผู้ชมนะครับ นะครับเพราะว่าจะเป็นตลาดได้นะพี่น้องนะครับพืชผลทางการเกษตรถูกมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะครับท่านผู้ชมนะครับ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับผู้ชมก็จะมีทุกนัดของวันเสาร์นะครับพี่น้องนะครับ นัดใหญ่นะครับ นัดใหญ่ ครับผมโยคงกินมากไม่พี่น้องเลยครับเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับแดดเดียวนะพี่น้องนะปลาแดดเดียวปลาสลิดพี่น้องเจ้าขายโลเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบ
โลละสองร้อยแปดสิบบาทครับของเจ้านี่พี่น้องนะครับปลาสลิดนะครับนะครับปลาสลิดเนื้อนุ่มๆนะครับแดดเดียวนะครับ ครับแดดเดียวแดดเดียวนะครับ ครับครับครับ ครับแดดเดียวแดดเดียวนะครับ ของเจ้านี่พี่น้องนะครับอ่าผมเห็นเล่าดูอยู่ครับพี่น้องของเจ้านี่ อ่าครับ ครับ ปลาทูตัวใหญ่ๆ เขียงละสี่สิบบาทสามสิบห้าบาทพี่น้องขาดไปตลาดคือปลาทูนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะครับพี่น้องนะครับ เป็นนัดใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับมื่อนี้ดำรงชนะเก้าแปดผ้าพีพระนองนะครับเอามาเลาะตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะท่านผู้ชมครับซ่อนเจ้าขายถาดตัวใดจานตัวใดละใหญ่ ยี่สิบบาทพี่น้องได้แม่งจะซ่อนหากินยากที่เริ่มจะใต้ดินพุ่น สัวสิได้มานะครับนี่เป็นพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับ ครับขายจะไหนมัดตัวใดหอมเจ้า มาละสิบบาท โอ้ยพี่น้องเงินห้าบาทเข้าตลาดได้ซุมื้อยังถือซะพืชผลทางการเกษตรพี่น้องเอ้ย อ่าพืชผลทางการเกษตรห้าบาทเข้าตลาดได้พี่น้องซุมื้อนี่ถูกถูกพี่น้องเอ้ยอ้าวเห็ดเห็ดกองโจรโพน เห็ดไม่อยู่ไม่กินนะพี่น้องฝนบ่ตกแดดบ่ออกก็มีคือเก่าเห็ดนะครับ มีคือเก่ามีเก่า กระตาสไลเห็ดเอ้ยของเจ้าทั้งเห็ดทั้งผักหวาน ห้าสิบบาทบ่ ห้าสิบบาทพี่น้องขาดละห้าสิบบาทก็มีเห็ดให้พร้อมผักหวานให้พร้อมพี่น้องเอ้ยเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับเอาปลารสพี่น้องปลารส ปลารสพี่น้องปลารส ปลาสมพี่น้องปลาสม สมปลาพี่น้องสมปลา แม่ค้ากำลังเฮ็ดอีหยังน้อยค่ะ
ให้บักหอยจะให้
ให้บักหอยบักหอยก็ปอกมาแล้วเรียบร้อย อืมแม่ค้าอยู่บ้านได้
ใช่ก่อน
อยู่โพนงาม
อยู่โพนงามปาดโพนงามมีบักหอยลายเป็นตัวนี้โทษโทษโทษมาขายประจำอยู่ป่ะ
ก็มาอยู่ค่ะบางอาทิตย์ก็มีก็มา
อ๋อ
บ่มีก็บ่ได้มา
อ๋อคันอาทิตย์ใดเขามีของเขาก็มาคันอาทิตย์เขาขี้ข้านเขาก็บ่ได้มา <laughs> ครับ แม่ค้านะครับส้มปลาปลาส้มนะครับ อันนี้ปลา
ปลา
อืมอันนี้ปลากด
ปลากด
ปลากดครับปลากด ปลากดถุงละร้อยบ่
ถุงละร้อย
อ๋อถุงละร้อยนะครับปลาเนื้ออ่อน อ่าปลาเนื้ออ่อนร้อยนึงก็พอซื้ออยู่ครับปลาเนื้ออ่อนครับ
อันนี้ห้า
อ่านี่ห้าสิบบาท อันนี้ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ต้มมาแล้วเรียบร้อย อ่า อันนี้ต้มมาแล้วไปหอดบ้านแกงได้แล้วครับนี่ ครับ อันนี้ อันนี้ต้มมาให้ป้อมพร้อมกับน้ำยานางครับ ไปหอดบ้านแกงเลยนะครับ นะพุ่นเล่ากำลังแกงอยู่พุ่นครับพุ่น กำลังแกงอยู่พุ่นพุ่น เรากำลังแกงอยู่พี่น้องครับ ใหม่ๆแกงเลยครับ เอามากรอกถุงขายเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับ แกงอยู่พี่น้องนะครับ ครับใหม่ๆเลยนะครับ ครับ กดปลารสพี่น้องนะครับถุงละเท่าไหร่ ถุงละร้อยถุงละร้อยพี่น้องนะครับปลารสก็ร้อยหนึ่ง เอามีหอดต้มขาคอพี่น้องเอ้ยปลาแดดเดียวก็มีเนี่ย อ่าขายเบิดได้กันเลยมื้อนี้ไปหลายแดดเนี่ยครับ น่ะปลาหลายแดดพี่น้องเอาซอยเล่าเด้อย่างไปย่างมาเนี่ยมันสิหลายแดด เอาสิบวกแดดใส่เด้ เอาเห็ดเราก็มีพี่น้องเห็ดก็มีครับผักหวานก็มีนะครับ ถาดเท่าไหร่ ถาดละห้าสิบบาทพี่น้องนะครับซื้อไปแกงได้เลยพี่น้องเลยครับนี่ ซื้อไปแกงได้เลยบ้านอยู่ไสพ่อ อยู่ย่ำกาโอ้ยเจ้าคนย่ำกาตัวนี้ เราอยู่ย่ำกาพี่น้องเอ้ยครับ ปลาสมเจ้าคืองามแท้ ปลาสมก็งามแม่ค้าก็สวย ยิ้มปุยๆอยู่คนนะครับอยู่บ้านไหนแม่ค้า
แม่คะอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านไหน
อยู่นครพนมค่ะ
ป่าเจ้าคือมาหากินไก่แท้ไม่เท่า มาจากนครพนมพุ่นบ่ เจ้าสิบ่มาตั้งแต่หมู่บ้านนี่บ่ แม่ค้าเพิ่นอยู่นครพนมเด้อพี่น้องนี่ ครับ เออเพิ่นมาขายของอยู่อำเภอเพ็ญเฮานี่พี่น้องนะครับ อ่าพี่น้องนครพนมมาซอยเหลือกันเด้อนี่ อ่าเรามาจากนครพนมมาเนี่ยสาวนครพนม ว่าลูกสาวเรางามงามพี่น้องไม่จีบเรา ไม่จีบเราลูกสาวเรา ลูกสาวเราก็อายอาย ย่านกล้อง <laughs> อาพี่น้องขยอกแม่ค้าเรียนนะครับแม่ค้าตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ระวังชแนลเก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับมาเลาะตลาดอำเภอเพ็ญกับท่านผู้ชมครับการเกษตรท่านผู้ชมนะครับถุงเท่าไหร่ครับนี่
ยี่สิบบาทครับ
ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยจะมาถือคักซ่านี่ครับนี่
สามอย่างห้าสิบ
อ่ามึงดูครับพี่น้องเอ้ย พืชผลทางการเกษตรทุกมื้อนี้ถูกมากเลยครับบ่ว่าตลาดได้ครับห้าบาทสิบบาทนะครับ ถูกมากเลยถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ทุกตลาดนะครับบ่ว่าจะเป็นตลาดใดก็ช่างนะครับพี่น้องเท่าที่ผมไปเลาะมานะครับพืชผลทางการเกษตรปลาแห้งนะท่านผู้ชมครับปลาแห้งนะครับปลาแห้ง นะครับ
ปลาแห้ง ที่ตลาดนัดอำเภอเพ็ญพี่น้องนะครับ ขายจานเท่าไรครับปลาแห้งเจ้า สามสิบบาทพี่น้องจานหนึ่งนะครับนะครับปลาแห้งนะครับ สามสิบบาทนะครับ หมูย่อครับหมูย่อนะครับหมูย่อขายไหนหมูย่อครับนี่ ถุงละเท่าไหร่
ถุงละร้อยครับหนึ่งโล
ถุงละร้อยหนึ่งโลพี่น้องหมูย่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ หมูยอหมูยอนะครับตลาดนัดอำเภอเพ็ญพี่น้องนะครับลงชแนลเก้าแปดพาพี่พี่น้องมาเราตลาดนะครับตลาดอำเภอเพ็ญนะครับก็จะมีทุกวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกวันเสาร์เลยนะครับ ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับเอาไก่หนึ่งพี่น้องครับมึงใหม่ๆนะครับพี่น้องนะครับโอ้ไปจะกินนะครับอาหารสำเร็จรูปพี่น้องนะครับ
ไก่นึ่งสมุนไพร
นะครับ ไก่หนึ่งนะครับ โอ้ไปจะกินนะครับอาหารสำเร็จรูปพี่น้องนะครับไม่ไหม้เลยครับไอทวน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 อยู่นะครับ ไอทวนทวนอยู่ปันหิมะ ไปจะกิน เอาไก่เจ้าคืองามแท้ ฮะแม่ค้าไก่เจ้าคืองามแท้
จ้า
บ้า <laughs> อาหยอกแม่ค้าตลาดนัดเล่นท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้านไหนแม่ค้า
อยู่อุดรจ้า
อยู่อุดรนะครับอ๋อเราอยู่อุดรนะครับอาหารเราไปได้กินพี่น้องนะครับนะครับ
จ้า
ไปได้กินนะครับใหม่ๆนะครับพี่น้องนะครับเอาผมให้พี่น้องเมื่อคักๆนะครับ อาหารเรานะครับ รับประกัน
ใส่น้ำค่ะ
รับประกันแซ่บ สะอาด ใหม่ๆสดๆใหม่ๆสดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ต้องย่านบูย่านเสียจ้ะ
ครับใหม่ๆพี่น้องอายทวนๆนะครับ อายทวนๆเลยพี่น้องพี่น้องมาเนี่ยขี้บ่ได้แล้วแต่ว่ากินได้ครับนี่ปูมา ขี้บ่ได้กินได้ <laughs> ขี้บ่ได้กินได้เอาใส่กรอกนะครับ ใส่กรอกใส่กรอกนะครับเอาหอยแมงภูพี่น้องถุงบักไก่วานกระสอบพรดพี่น้องให้เรามาขายเท่าไรนะถุงเท่าไรเนี่ย อันนี้หอยหอยไล่ ครับหอยไล่ก็ร้อยนึงคือกันพี่น้องเอ้ย ครับหอยนี่ก็ร้อยกันครับพี่น้องนี่ ครับว่าท่านในหนึ่งแต่ว่าเรามีหอมให้อยู่ครับหนึ่งรสพี่น้องนะครับ ถุงละร้อยถุงละร้อยพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะท่านผู้ชมนะครับ ครับวันนี้ว่องชนะก็แปดพระพี่พี่น้องมาเราตลาดอำเภอเพ็ญครับนะครับ หอยลายหอยลายนะครับหอยลาย หายลอยหอยลาย อันนั้นเนี่ยหอยยังนั่น หอยนางรม หอยนางรมครับ ไงผู้ขายก็ไงพี่น้อยถุงบักไงเลยหอยครับมึงดู อันนี้เราหนึ่งแล้วครับนี่ หนึ่งแล้วพี่แล้วหนึ่งแล้วนะครับ นะครับถุงละห้าสิบบาท เอาถุงละห้าสิบบาทพอซื้อได้พี่น้อง ครับพอซื้อของเราอยู่ถุงละห้าสิบบาทพี่น้องให้ถุงไงนะครับ พอซื้อพอซื้อนะครับครับหอยหนึ่งแล้วพี่น้อง มีน้ำจิ้มให้พร้อมเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อืมมาสิมักซื้อก็ได้เป็นขวดก็มีขายพร้อมนั่นนะครับ หอยแข้งหอยข้างพี่น้องกินเราข้างเงินเกินมาทั้งทีเด้อพี่ตัวบักไงเลยพี่น้อง หอยแครงหอยคางนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องนะครับ ครับใหญ่ๆเท่านั้นเลยพี่น้องนะครับหอยนะครับพี่น้องนะครับปลาทูนะพี่น้องได้ที่ขาดไปตลาดก็คือปลาทูท่านผู้ชมนะครับยี่ห้าสามสิบบาทนะครับอยู่บ้านไหนแม่ค้าหนึ่งเองบ่ นึ่งเองนะครับท่านผู้ชมนะครับเรานึ่งเองนะครับแม่ค้านึ่งเองนะครับปลาทูนะครับ ใหม่ๆสดๆนะครับพี่น้องนึ่งแล้วมาขายเลยนะครับปลาทูเค็มก็มีนะครับอ่ายี่สิบบาทนะครับปลาทูเค็มปลาทูมันก็มีพี่น้องนะครับตลาดอำเภอเพ็ญนะครับพี่น้องกับตลาดนัดทุกวันเสาร์ของอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้ดำรง Channel เก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับมาเลาะมาเที่ยวมาชมตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะครับท่านผู้ชมนะครับต้มยำพี่น้องถุงใหญ่ใหญ่ต้มยำทะเลพี่น้องนะครับถุงใหญ่นะครับตลาดนัดอำเภอเพ็ญพี่น้องนะครับ ครับอันนี้ก็ยำ ยำกระถุงเท่าไหร่ครับนี่
หกสิบครับ
หกสิบบาทนะครับยำพี่น้องนะครับยำรวมมิตร
ปูม้าร้อย
นะครับยำรวมมิตรพี่น้องนะครับยำปูม้าพี่น้องนะครับ ยำปูม้ายำปูม้าพี่น้องนะครับ อ่ากุ้งแช่น้ำปลาก็มีธนวานะครับ โอ้เป็นตะกินนะครับเป็นตะกินอยู่พี่น้องเลยนะครับ เป็นตะกินเป็นตะกินนะครับตลาดนัดเพื่อนพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับแมลงทอดพี่น้องนะครับ กับการ อะไรพวกกับแม่ค้าเพิ่นจะไปใช้นะครับแมลงทอดนะครับโอ้เยอะแยะนะครับตลาดนี้นะครับเป็นตะอยู่ตะกินพี่น้องเลยนะครับตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะครับท่านผู้ชมสวดโจรโพนอยู่ โอ้ยเบิ่งดูครับนี่จานเท่าไหร่ครับนี่ จานละร้อย ครับ เบิ่งดูเรา เราแพ้มาแล้วก็มีนี่พี่น้องนะครับนี่ ครับถุงละร้อยนะครับทอดเจ็ดบ่อ้อยทอดก้างบ่ ปลาทอดก้างท่านผู้ชมนะครับเราไปจะซื้อได้ขันทอดก้างนะครับ อ่าไปจะซื้อของเราอยู่ครับเนี่ยปลาเสี่ยมนะครับเนื้ออ่อนๆนะครับ นะครับปลาเสี่ยมกับจานเท่าไหร่ จานละร้อยคือกันพี่น้องนะครับ จานละร้อยนะครับ อ่าอันนี้ปลา ปลาสมบ่คือปลาอันนั้นเท่าไหร่
ปลาสูตรบ้านเขาจะบ่แม่นปลาสูตร
อ๋อครับเราคั่วมันเรียบร้อยพี่น้องนะห้าสิบบาทนะครับ ครับห้าสิบบาทอันนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับนี่ นี่ก็ห้าสิบบาทท่านผู้ชมนะครับ ครับ เป็นตะซื้อเยอะพี่น้องนะครับห้าสิบบาทนะครับ ปลากดนี่ร้อยหนึ่งนะครับปลาเนื้ออ่อน นะครับ ปลาเนื้ออ่อนนี่อยู่ใส่กับพ่อๆกันพี่น้องนะครับราคาพ่อๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาปลารสพี่น้องปลารส ปลารสพี่น้องปลารส ปลาสมพี่น้องปลาสม สมปลาพี่น้องสมปลา แม่ค้ากำลังเฮ็ดอีหยังน้อแม่ค้า
ให้บักหอยจะให้
ให้บักหอยบักหอยก็ปอกมาแล้วเรียบร้อย อืมแม่ค้าอยู่บ้านได้ ใช่ก็
มีคนงาม
อยู่โพนงามปาดโพนงามมีบักหอยหลายเป็นตัวนี้โทษโทษโทษมาขายประจำอยู่ป่ะ
ก็มาอยู่ค่ะบางอาทิตย์ก็มีก็มาแต่บางอาทิตย์บ่มีก็บ่ได้มา
อ๋อ โอ้ขณะที่ใดเขามีของเขาก็มา
พี่น้องเอ๋ยแม่นจะเจ็บป่วยไข้พร้อมโซ่ให้หายป่วย ฝูงบ่ซุ่มพยาธิหายให้หนีเว้นห่างไกลแม่นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่นพี่น้องเอ๋ยขายของอยู่ขายของกินก็ขอให้ลูกลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาดเด้อพี่น้องเด้อเงินบาทแบ่งให้โฮมเข้าเจ้าสุคนครับขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่องน้อง Channel เก้าแปดนี่ผมพาพี่พี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาชมตลาดนัดทุกวันเสาร์ของอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามสำหรับมื้อนี้กับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ